ซีเกมในค่ำคืนแห่งประวัติศาสตร์และการตัดสินชะตานั้น แสงไฟในสนามส่องสว่างอย่างเจิดจ้า บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด ความเร้าใจและความกระสับกระส่ายที่สัมผัสได้ ทุกสายตาจับจ้องไปที่คอร์ตทุกหัวใจเต้นแรงและทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่างรอคอยช่วงเวลานี้ ซึ่งถูกกล่าวขานว่าไม่ใช่แค่การแข่งขันธรรมดา แต่เป็นศึกที่จะเปลี่ยนทิศทางของประวัติศาสตร์ ทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยและเวียดนามเผชิญหน้ากัน ฝั่งหนึ่งคือทีมที่ครองความยิ่งใหญ่ในซีเกมมายาวนานหลายทศวรรษ อีกฝั่งคือทีมที่พยายามดิ้นรนมาหลายปีเพื่อทำความฝันให้เป็นจริง หวังว่าสักวันจะโค่นกำแพงไทยลงได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นไม่ใช่แค่เกมกีฬา หากคือเรื่องราวของอารมณ์ความกล้าหาญความมุ่งมั่นและศักดิ์ศรีของชาติที่จะถูกเล่าขานไปอีกหลายชั่วอายุคน ก่อนเริ่มการแข่งขันเสียงเชียร์ของแฟนๆในสนามก็ประกาศชัดเจนว่านี่ไม่ใช่แมตช์ธรรมดา แฟนชาวไทยมีความมั่นใจฉายชัดบนใบหน้า ความมั่นใจที่เกิดจากความภาคภูมิใจในทีมแชมป์ 17 สมัยขณะที่แฟนชาวเวียดนามมีประกายแห่งความหวังในดวงตา หวังว่านี่อาจเป็นครั้งที่ประวัติศาสตร์จะเปลี่ยนไป เมื่อเสียงนกหวีดแรกดังขึ้นทั้งสองทีมก็ลงสนามด้วยความเข้มข้นเต็มพิกัด นักกีฬาชาวเวียดนามเริ่มต้นอย่างดุดัน สแมชอันทรงพลังเสิร์ฟที่รวดเร็วและเกมรับที่แข็งแกร่งทำให้สกอร์เอนเอียงไปทางฝั่งพวกเขาอย่างรวดเร็ว สำหรับทีมไทยนี่คือการออกสตาร์ทที่เหมือนโดนช็อก การรับบอลผิดพลาดบล็อกไม่แน่นและแต้มไหลไปอยู่กับเวียดนามอย่างต่อเนื่อง เมื่อจบเซตแรกภาพบนสกอร์บอร์ดสร้างความกังวลให้กับแฟนชาวไทย เวียดนามไม่เพียงแค่ขึ้นนำแต่ยังเล่นได้ราวกับควบคุมเกมทั้งหมดไว้ในมือ ม้านั่งสำรองของเวียดนามเต็มไปด้วยความคึกคัก โค้ชแสดงความยินดีต่อกันนักกีฬาบนคอร์ตเต็มไปด้วยความมั่นใจ ในช่วงเวลานั้นหลายคนเริ่มคิดว่านี่อาจเป็นวันที่การครองบัลลังก์อันยาวนานของไทยจะสิ้นสุดลง โซเชียลมีเดียเริ่มเดือดบางคนกล่าวว่านี่แหละเวียดนามที่รอคอยมานาน ขณะที่บางคนถึงกับเขียนว่าแชมป์ 17 สมัยวันนี้กำลังจะคุกเข่า แต่เสน่ห์ของกีฬาก็คือมันไม่เคยเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดจนกว่าจะถึงวินาทีสุดท้าย บนม้านั่งของไทยความเงียบเข้าครอบงำโค้ชขอเวลานอก และคำพูดที่ถูกเอ่ยขึ้นในช่วงเวลานั้น อาจคู่ควรกับการถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ คำพูดเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องเทคนิค หากคือการปลุกขวัญเป็นการย้ำเตือนว่านี่คือทีมที่รู้จักการเล่นภายใต้ความกดดันมานาน นี่คือกลุ่มนักกีฬาที่เคยทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นจริง พวกเขามองตากันแอละกันและกล่าวว่า นี่คือเกมของเรานี่คือช่วงเวลาของเราและนี่คือศักดิ์ศรีของเราที่ไม่มีใครพรากไปได้ เริ่มเซตที่ 2 รูปแบบการเล่นของทีมไทยเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน การเคลื่อนไหวรวดเร็วขึ้นเกมรับเป็นระบบและเกมรุกกลับมามีความมั่นใจ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพวกเขา เวียดนามยังคงต่อสู้อย่างไม่ยอมแพ้ ทุกแต้มต้องแลกด้วยพลังทั้งหมด แต่บนใบหน้าของนักกีฬาไทยมีความมุ่งมั่นที่พบได้เฉพาะในทีมระดับใหญ่เท่านั้น ทุกการพุ่งรับทุกการบล็อกและทุกสแมชทำให้เสียงเชียร์ในสนามดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงของแฟนชาวไทยราวกับกลายเป็นผู้เล่นคนที่ 7 ของทีม เซตที่ 2 กลายเป็นการต่อสู้ที่สูสี สกอร์สลับกันไปมาชั่วขณะหนึ่งดูเหมือนเวียดนามจะกลับมานำ แต่ในพริบตาทีมไทยก็แซงขึ้นนำ2แต้มช่วงแต้มสุดท้ายของเซตนี้เต็มไปด้วยดราม่าที่อาจถูกจดจำว่าเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ตื่นเต้นที่สุดในประวัติศาสตร์ซีเกมทีมไทยชนะการต่อสู้ของประสาทด้วยบล็อกอันยอดเยี่ยมตามด้วยสแมชสุดเด็ดและสกอร์ก็กลับมาเท่ากันในวินาทีนั้นสนามแทบแตกเสียงเชียร์ดังจนกลบเสียงนกหวีด ในเซตที่ 3 เวียดนามพยายามครั้งสุดท้ายพวกเขาทุ่มพลังทั้งหมดเกมรุกยังคงอันตรายแต่ตอนนี้แนวรับของไทยได้กลายเป็นกำแพงทุกลูกถูกตีกลับทุกการโจมตีถูกหยุดเซตเตอร์ของไทยควบคุมเกมได้อย่างยอดเยี่ยมจนบล็อกเกอร์เวียดนามมักกระโดดผิดจังหวะช่องว่างของแต้มเริ่มขยายและเป็นครั้งแรกที่รู้สึกได้ว่าเกมอยู่ในมือของไทยอย่างแท้จริง เซตที่ 4 คือช่วงเวลาที่ภายหลังถูกเรียกว่าการพลิกนรกเวียดนามทุ่มทุกอย่างลงไปเสี่ยงเล่นลูกยากๆและมีบางช่วงที่ดูเหมือนพวกเขาอาจลากเกมไปถึงเซตตัดสินได้แต่ทุกครั้งที่เวียดนามไล่เข้ามาใกล้ไทยก็จะหาคะแนนสำคัญได้เสมอทำลายขวัญคู่แข่งภาพของนักกีฬาไทยพุ่งล้มตัวลงรับบอลในแรลลี่ยาวก่อนจะตามด้วยสแมชตัดสินในจังหวะถัดไปคือภาพที่ทำให้แฟนๆลุกขึ้นยืนทั้งสนาม ในแต้มสุดท้ายเวลาราวกับหยุดนิ่งเวียดนามเสิร์ฟไทยรับได้อย่างมั่นคงเซตอัพลอยขึ้นและสแมชสุดท้ายก็ถูกฟาดลงไปไม่เพียงตัดสินแต้มแต่ตัดสินทั้งประวัติศาสตร์ลูกบอลตกในฝั่งเวียดนามผู้ตัดสินชี้แต้มและในวินาทีถัดมานักกีฬาไทยทรุดตัวลงกับพื้นโผกอดกันน้ำตาเอ่อคลอพร้อมรอยยิ้มแห่งชัยชนะเพลงชาติไทยดังก้องไปทั่วสนามและช่วงเวลานั้นก็ถูกจารึกไว้ตลอดกาล ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่การชนะหนึ่งแมตช์หากคือเรื่องราวขององค์การคว้าแชมป์ซีเกมสมัยที่ 17 สมัย ตัวเลขที่กลายเป็นตำนาน เมื่อเทียบกับเวียดนามที่แม้จะพยายาม ทุ่มเทและเปี่ยมด้วยหัวใจนักสู้แต่ก็ยังคงไร้แชมป์ความแตกต่าง 17-0 ไม่ใช่แค่ตัวเลขหากคือช่องว่างของประสบการณ์ความสม่ำเสมอและความแข็งแกร่งทางจิตใจแฟนชาวเวียดนามเต็มไปด้วยความผิดหวังน้ำตาคลอและโซเชียลมีเดียเงียบลงคนที่เคยฉลองก่อนหน้านี้เริ่มตั้งคำถามว่าพลาดตรงไหน หลังจบเกมบทสัมภาษณ์ของนักกีฬาไทยเต็มไปด้วยทั้งความถ่อมตัวและความภาคภูมิใจ บางคนกล่าวว่า เราไม่เคยยอมแพ้ บางคนบอกว่า ชัยชนะนี้เพื่อประเทศของเรา และบางคนพูดทั้งน้ำตาว่า เราเล่นด้วยหัวใจ โค้ชยกเครดิตให้กับทีมเวิร์กและพลังใจ พร้อมกล่าวว่า แชมป์ที่แท้จริงคือคนที่เชื่อมั่นในตัวเองยามยาก การแข่งขันครั้งนี้กลายเป็นบทเรียนสำหรับคนรุ่นต่อไป บทเรียนที่บอกว่ากีฬาไม่ใช่แค่พละกำลัง แต่คือการทดสอบจิตใจความอดทนและความกล้าเวียดนามพิสูจน์ว่าพวกเขาไม่ใช่ทีมที่อ่อนแออีกต่อไป พวกเขารู้จักการต่อสู้ แต่ไทยก็แสดงให้เห็นอีกครั้งว่า การเป็นแชมป์กับการรักษาความเป็นแชมป์นั้นต่างกัน การยืนหยัดบนจุดสูงสุดต้องพิสูจน์ตัวเองใหม่ทุกครั้ง และนี่คือสิ่งที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยทำได้ถึง 17 ครั้ง คืนนั้นในประเทศไทยเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลอง ผู้คนออกมาบนท้องถนนธงชาติถูกโบกสะบัดและทุกช่องข่าวมีเพียงพาดหัวเดียว เราคือแชมป์อีกครั้ง ขณะที่ฝั่งเวียดนามเงียบสงบเต็มไปด้วยการวิเคราะห์และคำถาม แต่ก็มีความรู้สึกว่าความพ่ายแพ้นี้อาจไม่ใช่จุดจบ หากคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ เพราะในโลกกีฬาผู้แพ้ในวันนี้อาจเป็นผู้ชนะในวันหน้า และผู้ชนะวันนี้หากประมาทก็อาจพ่ายแพ้ได้เช่นกัน แต่ในวันนั้นในช่วงเวลานั้นในแมตช์นั้นความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในฐานะราชินีไร้มงกุฎของซีเกม ภาพขององค์การคัมแบ็กจากนรกเรื่องราวขององค์การพลิกชัยและเกียรติยศของแชมป์สมัยที่ 17 จะถูกจดจำไปตลอดนี่คือเรื่องเล่าที่ควรถูกถ่ายทอดให้กับนักกีฬาทุกคนที่เคยยืนอยู่ริมเหวแห่งความพ่ายแพ้ เพราะมันบอกเราว่าตราบใดที่แต้มสุดท้ายยังไม่ถูกเล่น ความพ่ายแพ้ที่แท้จริงคือการยอมแพ้ก่อนเวลา